สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมอานัสทีวีสายใบ้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ สายใบ้กัน วันนี้ผมอยากจะไป รีวิวนะครับผมรีวิวซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ที่ยะลานะครับผมจังหวัดยะลานะครับผมโอเค คือว่า ผมเป็นคน นราธิวาสนะครับผมอ่า นราธิวาสฟังไม่ผิดใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ผมจะมาไปซื้อ อาของนะครับผมจะเป็นเสื้ออะไรบางอย่างแล้วก็ไม่เพียงพอเท่านั้นนะครับผมและผมก็จะไปรีวิวเสื้อด้วยนะครับผมมันมีเสื้อเด็กอะไรแบบนี้ก่อนนะครับผมโอเค ก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ก็เรากำลังเดิน คือว่า แล้วก็เราเช่าอยู่นะครับผม ที่แฟลตนะครับผม ถ้าใครอยากมาก็เดี๋ยวผมรีวิวอีกทีนึงนะครับผม โอเค ก็ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ ก็ได้ยินใช่ไหมครับผม อ่ามันมีคนอาสาอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับผมให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปนะครับผมเดี๋ยว มันไวๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมสต็อปก่อนนะครับผมโอเคนะครับทุกท่านก็ตอนนี้ก็มีการอาสาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าร้านเสื้อนี่มันอยู่แถว ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมก็ไปทานไปถามก่อนนะครับผมว่าที่นี่ที่ไหนนะครับผมอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่สเต็งอะไรแบบนี้หรือสเต็งนอกสเต็งนะครับผมก็เป็นร้านเสื้อผ้าเด็กนะครับผมมาเรียมเตตนะครับผม นะครับผมเสื้อผ้ามือสองนะครับผม สู่รวมเสื้อผ้ามือสองซึ่งตัวร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนนะครับผมโอเคไปดูกันเลย นี่ก็ นี่คือบรรยากาศนะครับผม นี่คือ ตัวเสื้อนะครับผมก็จะเป็นเสื้อเด็กเยอะมากแล้วก็ เสื้อไซส์ผมก็มีนะครับผมก็จะประมาณนี้ นี่เหลือราคาไม่แพงมาก สามสิบบาท มีหลายอันนะครับผมดูนะครับผม โอเค ก็ว่า มันเยอะนะครับผม นี่ก็มีร้านนี่คือเสื้อเด็กนะครับผม นะครับ นี่คือเสื้อเด็กผู้หญิงนะครับผม โอเคมันก็จะมีหมวกนะครับผมโอเคเราไปดูหมวกกันเลย อ๋อนี่ก็จะเป็นหมวกผู้ชาย นี่เลยนะครับผมหมวกผู้ชาย หมวกนี่ อันนี้สามสิบบาทเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ สามสิบบาทเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายกล้องหน้าด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายกล้องหน้ากันเลย นี่ก็จะเป็นอ่าหมวกนะครับผมสามสิบบาทนะครับผมเห็นไหมครับฟังไม่ผิดใช่ไหมครับสามสิบบาทนะครับผมถูกๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นของเด็กอันนี้ก็ของผู้ใหญ่ก็มีนะครับผม ผมอยากจะมาซื้อเสื้อหรือหมวกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอดูนิดๆก่อนนะครับผมมันมีหลายอย่างนะครับผม จะเป็นเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายของเด็กของผู้ใหญ่ก็มีทั้งนั้นนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ร้าน ก็ใช้ได้อยู่ร้านนี้นะครับผม โอเคเรามาดูที่ ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับผม โอเค นี่นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อเลย ตัวเสื้อ โอเคเรามาถ่าย กล้องหน้าผมเลยนะครับผมเลือกกันเลยนะครับผมว่าจะเอาอันไหนดี แต่นี้ก็มันเยอะมากเลยนะครับผม เยอะมากมันเยอะมาก นี่ก็จะมีเสื้อแบบนี้ก็มีนะครับผม เสื้อทะเลมีหลายอย่างหลายแบบ อ่านี่ จะประมาณนี้ นี่นะครับผมอ่าฮะเดี๋ยว อันนี้จะมีลายแบบนี้ อ่าฮะ ก็จะมีลาย การ์ตูนแบบนี้ลายการ์ตูน เออมีหลายแบบอยู่นะครับผม ผมว่าอยากได้ทีมงานสักหนึ่งนะครับผมตัดกล้อง ถ่ายแบบนี้ โอเค อ่านี่ก็จะเป็นรูปทะเลนะครับผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ รูปทะเล ซึ่งจะเป็นทะเลแล้วก็มีเรือมีปลานะครับผม เห็นไหมครับสวยมากเลย อันนี้ผมร้อนมากเลยนะครับผม ดูนะครับผม อือฮึ คือรีวิวต่อไปนะครับผมโอเคก็นี่ก็จะเป็น เสื้ออะไรวะภาษาอังกฤษนะครับผมโอเค โอเค ก็จะซื้อด้วยสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นเสื้อเด็กนะครับผม สี่สิบบาท เอ๊ะหกสิบบาทห้าสิบบาทก็มี จะเป็นหมวก เออแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็น กางเกงของผู้ชายผู้หญิงมีเยอะแยะนะครับผม นี่ก็จะเป็นของ ของผู้ชายนะครับผม ตัวละยี่สิบบาทนะครับผมยี่สิบบาทและนี่ก็ อันนี้ก็จะประมาณผู้หญิงนะครับผม นะครับผมจะประมาณผู้หญิง แล้วก็นี่นะครับผมก็ผู้หญิงเหมือนกันนะครับผมแบบนี้ จะประมาณผู้หญิงเหมือนกัน มีหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะครับผม ฟังไม่ผิดใช่ไหมครับมีหลายแบบแล้วก็นี่ก็เป็นเด็ก ด้วยนะครับผมสีขาวนี่ก็สีขาว มีหลายแบบมากด้วยนะครับผมให้เลือก หลากหลายแล้วก็สิบบาทก็มีนะครับผม ฟังไม่ผิดใช่ไหมครับสิบบาท นี่ก็จะเป็นเสื้อตัวใหญ่นะครับผม จะเป็นของผู้ใหญ่นะครับผมอันนี้ก็คือเสื้อสิบบาทนะครับผม เห็นไหมครับสิบบาท สิบบาทก็จะประมาณนี้เล็กนิดหน่อยนะครับผม ก็คุ้มแล้วกับราคา ผู้ชายอ่าผู้หญิงก็มีหลากหลายนะครับผมโอเค ก็วันนี้ผมก็ไม่อยากจะบ้าเท่าไหร่นะครับผม จะมารีวิวมากกว่า นี่ก็เออเฮ้อนี่ก็สวยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกหมวก นะครับผม สวยว่ะ เดี๋ยวผมขอไปดู อารีวิวทุกอย่างเลยอะไรที่มีนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นกางเกงว่ายน้ำนะครับผม ก็เสียงดังนิดหน่อยครับผมกางเกงว่ายน้ำแล้วก็กางเกงว่ายน้ำอีกอันนึงแล้วก็เสื้อเด็กเสื้อเสื้อ อันนี้ก็ไซส์ของผมก็ ก็ต้องหานะครับผมสำหรับไซส์ผู้ใหญ่ของผมอะ สำหรับไซส์เด็กๆก็หาได้ปกติเลยเพราะว่า มันหลากหลายมากมีเสื้อเด็กหลากหลายมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยีนนะครับผมยีนราคากี่บาท หลายราคานะครับผม นะครับผมหัวผ้าหลายราคา อันนี้ครับผม ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม ถามได้จ้าโอเคนะครับผม ก็จะเป็น นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปถามเขาก่อนครับ เดี๋ยวกัน ก็อันนี้ว่าพวกเด็กอะ ไหนเวลาเกิด ฮะ นี่tulis หลายราคา Ah. Kita nak mai buka nak serta nak mai buka ramai bayakak ikit.
Ah, tak apa, tak
Ah.
Duduk mana?
Duk ni sewa tepi ni.
Oh, ni
Ha, ha.
Oh.
Ha. Ha. โอเคนะครับผมก็เมื่อกี้ เขาบอกว่าเก่งมากเลยในการทำ YouTube โอเค ก็มีเสื้อเด็กนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอไปลองทำนั้นนะครับผม เมื่อกี้ผมเลือกเสื้อเอ๊ะเมื่อกี้ผม เลือกอ่าอะไรวะ กางเกงยีนนะครับผมแต่ที่จริงหลายราคาน่าจะประมาณเก้าสิบแปดสิบประมาณนี้เขาลดประมาณห้าสิบประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเด็ก เสื้อเด็กผู้ชาย น่าจะประมาณ สิบกว่าปีประมาณนั่นแหละนะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะมีโลโก้นะครับผมโอเค แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเสื้อ เสื้อผู้หญิงนะครับผมนี่จะเป็นเสื้อกันหนาว จะนี่ก็จะประมาณเออเสื้อกันหนาวผู้หญิงแหละ สำหรับใครที่ หนาวหนาวนะครับผมโอเค นี่ก็จะเป็นเสื้อผู้ใหญ่ เอ้ยอันนี้ก็ ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับผม คุณดีๆก็ใช้ได้นะครับผมนะครับคุณดีๆก็ใช้ได้ ก็เราต้องเลือกนะครับผมไม่ใช่ว่าดูดีก็เอาเลย ไม่ใช่นะครับผมโอเคเราต้องเลือกให้ดีๆก่อนนะครับทุกท่าน ให้ ให้มั่นใจให้ให้ดีๆก่อนนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผม ก็จะมีอีกด้านบนนะครับทุกท่านโอเคนี่ก็จะเป็นกางเกงผู้ใหญ่นะครับผมนะครับ สูงมากเลย โอ้โหไม่เก๋ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อเสื้อไปครับเสื้อ เสื้อสูงมากเลยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอรีวิว อ่าด้านในนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กางเกงว่ายน้ำของเด็กนะครับผมกางเกงว่ายน้ำของเด็กสำหรับใครที่อยากว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าอาจจะให้ เด็กว่ายน้ำแล้วก็ปล่อยแบบนั้นไม่ได้นะครับผมแต่ว่า เราซื้อเนี่ยเราต้องใช้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเด็กผู้หญิงนะครับผม โอเคก็ไม่อยากจะพูดเยอะเลยนะครับผมโอเคผมก็แค่ถ้าถ้าจะมี เสื้อผ้าหลายราคาเนี่ย หลายราคาเนี่ยก็ ผมต้องถามนะครับผมอันนี้คือแปะแปะเยอะก็ไม่ต้องถามเลยเลือกได้ตามสบายเลยนะครับผม โอเค มาต่อกันเลย โอเคนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าหกสิบนะครับผมหกสิบ หกสิบก็จะมีเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นของรุ่นใหญ่นะครับผมของผู้ใหญ่นะครับผม จะมีสีดำสีดำ จะมีสีเทานิดหน่อยแล้วก็สีขาว จะมีสีแดงสีแดงนะครับ สีแดง สีเขียวก็มีนะครับผมสีเขียว สีเขียวนี่นะครับผมสีเขียว ชอบสีเขียวมากแต่ว่าใหญ่เกินไปแล้วโอเค เดี๋ยวเรามา เอ้ยไม่ได้ยิน อ่าได้ยินแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกหมวกกันเลยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยนะครับผมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอเลือกหมวกก่อนนะครับผมถ่ายกล่องหน้าโอเคนะครับผม นี่ก็จะเป็นหมวกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาออกก่อน จ้า นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นหมวกสีฟ้า อันนี้สีขาว สีฟ้าก็จะมีเชือกไว้ผูก โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองกันนะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะครับผม ทำยังไงวะ โอ้โห ยากยากเย็นมากเลย เดี๋ยวผมขอตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับผม ทุกคน สวยเลย สำหรับใครที่ชอบอาไปลุยป่าลุยฝนอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้ ถ้าจะเหมาะสมก็จะลุยป่านะครับผม แต่ว่าหัวเล็กนะครับผม ก็มันเท่อยู่นะครับผม คลาสสิกเดินแบบว่า โอเค แล้วก็มันมันก็จะมีเชือกนั่นนะครับผม เห็นกับเชือก ไว้สำหรับว่าให้แน่นนะครับผม โอเค ตั้งตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค เรามาเลือกอันอื่นก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งกล่องกันนะครับผม สต็อป อันนี้ก็สวยนะครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห สไตล์คลาสสิก มิ้น สไตล์คลาสสิกมาก อันนี้ไม่มีเชือกนะครับผม แต่ว่ามันมีอันนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับผม มันมีอันนี้นะครับผม เอาไว้ตั้งของหรือว่าตั้งโทมอาสำหรับใครที่ไม่มีเสื้อ ไม่มีอันนี้นะครับผม ไว้เก็บเงินอะไรแบบนี้ ของอะไรแบบนี้ก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค โอเค มาดูกันต่อเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอันที่สองของเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวก็จะมีสำหรับใครที่ชอบสไตล์สีขาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมีเชือกด้วยนะครับผม มีเชือกสามสิบบาท โอเค อันนี้ก็จะเป็นหัว โอ้โห เย็ดเด้อ โอ้โห ว้าว ครับ เห็นครับ โอ้โห นี่ก็บอกไว้เลยว่า ก็บอกไว้เลยว่า ไอตัวเนี้ยสำหรับใครที่ชอบทำเชฟก็ทำได้ สำหรับใครที่กลัวแดดก็ใส่ไอตัวนี้ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยว่า มันสามารถปรับได้นะครับผม เอานะครับผม เชฟ มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ วันนี้ผมจะมาทำเมนู ไก่ย่างปูอัดจัมโบ้ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่สามแล้วนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นที่ เอ้ย จะหล่น อันนี้ก็จะเป็นของ ของที่สี่แล้วนะครับผม โอเค ของที่สี่ก็จะมีติดกระดุมนะครับผม อันนี้คือติดกระดุมถาวรเลย ไม่ใช่บอกว่าพลิกเลย อ่าฮะ แล้วก็จะเป็นสไตล์คาราบาวนะครับผมโอ้โห อ่าเดี๋ยวผมจะถอดกระดุมก่อน อ่านี่ อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่จุกับเรานะครับผม อันนี้ไม่จุกับเราอันนี้มันเล็กเกินไป ไอไอนิ่มๆเนี่ยเนี่ยมันพอได้อยู่แต่ว่า ไอหัวนั่นไอหัวเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับผม ไอหัวเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับทุกท่านโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมกันต่อเลยว่าจะเลือกอันไหนดีนะครับผม ไปดูกันเลย อันนี้แหละดีสุดแล้ว อันนี้แหละดีสุดแล้ว ก็ว่าอยากจะบอกว่านี่แหละดีสุดแล้ว คือบอกว่าอยากจะบอกว่าในคลิปอ่ะกระกันซัดกระกันซัดปัส ปัสสิปัสสิปัสสิโอเคเอาตัวนี้เลยโอเคนะครับผมเขาบอกว่าอันเนี้ย สีม่วงผมเลือก เมื่อกี้อ่ะ นานมากเกือบชั่วโมงเลยแต่ว่าไม่ถึงชั่วโมงอีกเกือบแล้ว เรียงมาถึงตรงนี้ นานมากเลยนะครับทุกท่าน คืออยากจะบอกว่าติดใจตัวนี้เลย ดีมากมันมี มันแข็งตรงนี้ด้วยนะครับผมไอตัวอื่นอ่ะมันนิ่มๆนะครับผมมองก็ไม่เห็นนะครับผมไอตัวนี้มันสามารถปรับได้ โอเคเรามาเลือกตัวนี้กันเลย โอเคไปดูกันเลย โอ้ก็กำลังละหมาดอยู่นะครับผม รอแป๊บ รอแป๊บนะครับผม รอแป๊บหนึ่ง ท่านก็นี่คือ แผล ที่ ตรงนี้ที่ร้านนี้นะครับผมโอเค นี่ครับ อาตัวเลขนะก็หนึ่งสองสองทับเจ็ด หนึ่ง ซอยสิบห้า ตำบลสะเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับผม อันนี้ก็อันนี้อันนี้ว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับผมแต่ว่าอำ อังกฤษตำบลสะเตงนะครับผม จังหวัดยะลาสะเตงเฉยๆนะครับผมไม่ใช่สะเตงนอกสะเตงในอะไรทีนะครับผมโอเคโอเคเลือกตัวนี้เลย ก็เอาอันนี้ก็nak topi. Ini tiga puluh ke dah? Ha. Ah, udah banyak orang kak. Ha. Ha.
Tak boleh ambil tak?
Tak apa.
Apa? Ha, kakak ambil mana dah?
Ha. Tak.
Pada tak sekolah dah?
Ah, kalau ngaji online.
Main mana? Main mana lagi?
Duk galak lagi. โอเคนะครับทุกท่านก็ตัวนี้ก็ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับหมวกตัวนี้ ซึ่งหมวกตัวนี้ก็สีม่วงนะครับผม สไตล์ สไตล์เดินทางนะครับผมทำ YouTube ถ้าจะเที่ยวป่าก็ได้หมดเลยนะครับผมโอเค ก็ฝากคลิปแค่นี้เท่านั้นนะครับผม ก็คลิปมันยาวมากเลยเมื่อกี้นะครับทุกท่านโอเค ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มารีวิวร้านสะเต็งแล้วก็ถ่ายรูปสะเต็งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อำเภอเมืองยะลานะครับผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับอำเภอเมืองยะลา เอ้ยไม่ใช่จังหวัดยะลาอำเภอ อำเภออะไรวะเออที่นี่ไม่มีอำเภอมันเป็นจังหวัด ตำบลตำบลสะเต็งนะครับผมตามนั่นนะครับผมโอเค ตำบลสะเต็งสายสิบห้านะครับผม สมมติว่าใครมา ใครมานาราใช่ไหมมามามาแล้วก็มันอยู่ด้านหน้า มันจะมีไฟแดงแล้วก็มันจะมีไฟแดงแล้วก็มันจะมีที่ เขาซื้อขาย ผลไม้ตรงนั้นแล้วก็ไปตรงด้านหน้าอีกก็จะมี ก็ไปดู จี พี เอส มานะครับผมโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ก็ผมขอตัวแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมขอแค่นี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ พี่กี้